สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะฮะตอนนี้พี่เพชรมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เมื่อคืนดึกไปหน่อยนะพี่เพชรนะฮะตอนนี้ก็มาตอน 10:30นะฮะ
มาช้าโดนแซว
<laughs> รู้สึกจะไปตามกันหลายรอบมากนะครับ เอาไปมาพี่นัทหายแล้วตอนนี้พี่เพชรมานะครับ
คนไปตามหาย
เกือบ
คนไปตามหายไปไหนแล้วนะครับ
ป่าสาง
นะ
หนาวไหม
ธาตุพนมมาแต่ก่อน
งานสมัยก่อนมาเที่ยวงาน
คนหลาย
คนหลายแฮง
สมัยนี้ก็หลายทำติดโควิด
ย่างไปเจอหน่อยเจอหน่อยได้หนึ่ง
45 คันคนหลาย
มาเด้อครับมากินข้าวเด้อ
ก่อนงานทานนี่คนหนังมีผู้มอง
คนลาวทางไทย
เข้ามาเที่ยวเข้ามาเที่ยวหนังจ้างว่า6 บาทก็สมัยก่อน
เกิดมาไม่เคยเที่ยวงานบ้าน
จนจือได้สมัยนั้นเพชรหนังไทยเรื่อง เปลี่ยนผักสรพงษ์ เปลี่ยนผักเปลี่ยนผักเปลี่ยนผักซื้อใบเดียวซื้อใบเดียวแจ้งโลนะยังจือได้อยู่ เพราะว่าซื้อตัวไปเดียวว่าอยากนั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่งจะสอดแจ้งนะหนังเรื่องเดียวนะ3 บาทถึงมั้งแต่ก่อน3 บาท กูมือบุมีแล้วหนังหนึ่งแกวงดนตรีกัน
ไอ้คนไอ้หนังแต่งหนัง
กินกันเบิด ต้องค่อยมาบ่แต่ก่อน
หน้าหนังไอ้แอน ไอ้ข้าไอ้จิ๊บจิ๊บน้อย
ช่วงงานผ่านทุกจังหวัดในภาคอีสานนี่มาเบิดนะ
ใครนะพระเอก สมัยก่อนสรพงษ์ชาตรี
เออเขาอี
เกิดไม่ทัน
สรพงษ์
บัส
ไม่ทัน
บัสอะไรบัส
จารุณีสุขสวัสดิ์
<laughs>
มนฤดี
พูดมาเลยทัน จะบอกว่าเกิดไม่ทัน รู้จักมลดี
แล้วก็อะไรนะสันติสุข
เออ แต่ที่สุขรุ่นกลางนะ
สันติสุขนี่จะมาคู่กับจินตลา
เออคู่จินตลา
จินตลา
จบทุกเรื่อง
แต่ภาพยนตร์เรื่องแรกของจินตลาเนี่ยคู่กับ ไพโรจน์สังวรบุตรในภาพยนตร์เรื่อง ผู้ใหญ่ลีนางมา เรื่องแรกของจินตลา
แล้วก็สมศรีนะ
แล้วก็ต่อมาก็มาสมศรีคู่กับสันติสุข คราวนี้ก็เลยเป็นคู่กันเลย
สมศรี422 อาบอก
โอ้ยหักไร
เอาเนาะสมัยยังน้อยเบิ่งหนังเรื่องนี้นะครับสมศรี
จินตลาสันติสุข เป็นหนังเกี่ยวกับหุ่นยนต์ เราจะชอบเลยจินตลาสวยมากสวยจริงผู้ใหญ่ลีกับนางมา
ฝากช่องให้เลย ฝากช่อง
นางเอกชื่อลีลาวดีหรืออะไรนี่แหละ
อันนี้เพลงที่เป็นเราเปิดเพลง
พระเอกชื่อ
ลงหักเจ้าแล้ว
ลีเมกินหรืออะไร
คือคนที่แต่งเพลง
ชื่อพ่อนะ แต่ว่าเขาเรียกผู้ใหญ่ลีแต่ที่จริงเลยพ่อ
ก็ทำดนตรีเองนะครับ เดี๋ยว featuring ได้ที่เขาอยู่นั่ง
จากนางเอกก็เป็นนางไล่
มาเด้อมาเด้อนะครับมากินข้าวนะ
พระเอกเป็นพระเอก MV นี่นางเอก MV
จูนจูน
เพลง หอยฮัก หอยฮักเพลงเกาหลี
จูน
หรือว่าจะไปถ่ายเพลงที่สามอยู่เด้
บอกเออ
เพลงที่สามมันจะประมาณ
เอ้ย
ไปถ่ายที่ไหนเบียร์
นี่แล้วพระเอกเราขาวคนนี้
ขั้นตอนเขาจะไป
พี่ขอเปลี่ยนพระเอกได้ปะ
อกหัก
พี่ไม่อยากเป็นนางร้ายพี่ขอเป็นพระเอกกับคนอื่นได้ไหม
จูน
ได้
จูนนี่จูนนี่จูนนี่จูน
โจรโจรโจรเขาไม่โจร
เดี๋ยวเขา ไปเฮ็ดเพลงที่สามให้มันจบก่อน
เออ
แล้วไปแบบไหน
จูนนี่จูนนี่จูนนี่
สามตอนนี่สามตอน
จูนนี่
ประมาณเป็นเพลงอีกขึ้นไปพุ่นอยู่ ประมาณพอ16กับโอ้มือกันมืออะไร พรุ่งนี้งานเก็บผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้นะ
พระเอกบ้านใช่
ตรวจสอบผู้หญิง
อ๋องานวันเกิดพระเอกนี่บอกพรุ่งนี้
เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวถ้า
เราคือบ่เกิดมานี่วันแห่งความรัก
เพิ่นจะได้เครื่องเสียงเดี๋ยวเพิ่น
แต่แม่แหม่มเราก็เกิดก่อนอีกมือนึง
หายใจมาที่16 เลยเอาเครื่องเสียงไปต่อย
เรา23 กุมภาแล้ว
จัดที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเบิ่นเลย
ไร่ภูใช่ไหม ก่อนกลับจะได้หาซื้อของขวัญให้พ่อ
พูดไปยังไงนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ พอดีพอดีครับ
พอดีพอดี
อากาศมันหนาว
โอ้ลม หรือว่าม่านฝนตกเลย
ยังไม่ขึ้นบ้านใหม่เด้อทุกคนอันนี้เป็น
แค่เสาเอก
โอ้ยอยากเห็นแบบบ้านอ่ะ
บอกว่าเด้อ แบบบ้าน
28 ต้นนั่นน่ะ
28 ต้น
เสา
ที่จะลดเป็น5 เมตรเลย
โอ้ยปราสาทตัวหัน
ใหญ่กว่าบ้านหนูอีกอ่ะของหนูแค่26เองพ่อ
อ๋อ
ของหนู26
เบาเบียร์หนักกว่า28 ต้น200,000
ถ้าแบบบ้านกันธรรมดาไง ไม่ไปต่อที่จะลด
สมมตินะ
แม่งานรอหาหมอ
ไปทางห้องพี่อ๋อเลยเนาะ ของพี่อ๋อจะอีกตรงนึง
คุยผู้สาว
เบียร์มันจะยาว
ว่าได้คุยหรอกเบิ่งตากัน
ข้างหน้าถ้าเราพี่จอดรถก็13 เมตรถ้ายาวจากด้านหน้าไปหลังก็ 3เมตร 50
ผู้สาวมันก็ใส่แมสก็หันยิ้มเป้ยจังยิ้มบ่ยิ้มบ่หวนใส่แมสเนาะ คุยกันนั่นได้ว่าสองคน คุยเบิดคืน คุยเบิดคืนจนเมื่อยตาผมยังไงเห็นแต่ตาบอกกัน
แล้วเขาเปลี่ยนได้ไหนเอาเลยนะ
เออ
เอาเลยได้ เพื่อนไปก่อนเลย
อ้าว
ให้เพื่อนนั่งไป
โค้ก
เดี๋ยวแบบ
ไอ้นั่นเราไม่ใช่บัวเมืองไอ้
โค้กเล่นกับโนอาไหม
แม่นบ่ไอ้นั่นเราว่าเราสิบัวเมืองมันเห็นได้ที่เมืองอื่น
เอาแล้วพี่นัทไปไหน
เรียก
ที่นั่นน่าจะนอน
มาแล้วจะตายคลิปวัน
ตายเนี่ย
เมื่อเช้านี่ไปปลุกผม
จะทำคลิป วันวาเลนไทน์
เนี่ยกระดาวเนี่ย
นะแม่ นี่แม่อร่อยกินอยู่ค่ะนี่
ที่นั่น
ต้นน้ำบ้านลืม
ตาม9 โมงนะตื่นนะ ดูก่อนพี่ผมไม่ไหวเลย ไม่ไปน่าเกลียดนะว่าจะโดน
สัมภาษณ์เลยครับตอนนี้ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ววัน
อันนี้มะพร้าวนะครับที่เราแวะซื้อนะครับ
ไปเอาโน้ตบุ๊ก
เอามาฝากบ่าวเบียร์นะฮะ
บอกว่าไปแป๊บเดียว อยากรู้ว่าวันวาเลนไทน์ได้กี่ดอก
เฮ้ย
ต้องไปส่งดอกไม้กันก่อน
เอาเมื่อกี้ไปเอาโน้ตบุ๊ก20 นาที
กินกันเลย
20 นาทีก็น่าจะ
ได้ยินเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
ดอกไม้กันหลายดอก
ก็ซื้อมะพร้าวเผานะครับ มาฝากบ่าวเบียร์นะครับ
เป็นอะไรบอกเพชรบอกเรื่องบอกแยกดีกว่า
นี่ก็ พี่นัทกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไปตามพี่เพชรนะฮะ
จ้าลูก
โอ้
หาไปซื้อกาแฟเหรอ
นัดบอกว่า
อ๋อ
เอาโนอามาเล่นด้วยไหม
เอามาเล่นกับโค้กก็ได้โค้กอยู่นี่
ได้เห็นเมื่อคืนทอดแค่
เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปมอบดอกไม้ดิเมื่อคืน
โอ้ยเรียกแต่เช้า
คุณพี่ชัยนะครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวยัง